สวัสดีค่ะ วันนี้บทความที่อยากจะนำมาพูดคุยกับทุกท่านนะคะ คือบทความเรื่อง การที่ไม่มีความสุข ส่วนหนึ่งมาจากการไม่เห็นตัวเอง ลองมารับฟังกันนะคะว่ามีความหมายอย่างไรนะคะคำว่าการไม่มีความสุขและเกี่ยวข้องอย่างไรกับการไม่เห็นตัวเองนะคะ โดยบทความนี้นะคะจะ เปิดประเด็นเริ่มเรื่องก่อน ซึ่งเป็นประเด็นที่ เขาเรียกว่าสาเหตุของการที่ไม่มีความสุขก่อนนะคะ ว่าสาเหตุของการที่ไม่มีความสุขเนี่ยมันมีที่มาอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆมันก็มีเหตุปัจจัยได้หลายๆอย่างมากนะคะ หลายครั้งเป็นปัจจัยจากภายนอกนะคะ ที่ทำให้เราไม่มีความสุขใช่ไหมคะ แล้วก็หลายๆคนก็จะคิดอันนี้เป็นหลักนั่นแหละ สมมุติว่าเราก็เวลาเรา ไหว้พระขอพรนะคะ หรือคาดหวังเนี่ย เราก็จะคาดหวังสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตใช่ไหมคะ นั่นแปลว่าเรามีความรู้สึกว่าถ้าชีวิตเราไปเจอสิ่งที่ดี เราก็จะมีความสุข ซึ่งอันนี้เป็นอย่างนั้นไหมตามความเป็นจริงก็เป็นแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยหลายครั้งที่เราไม่มีความสุขก็มาจากเหตุภายนอกที่ กระตุ้นให้เราเครียดนะคะ เช่นความเครียดเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องเงินทองนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ ถ้าอยู่ในวัยเรียนก็จะเป็นเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในระดับที่เป็นทางจิตใจเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย ปัจจัยภายนอกอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่เป็นตัว ที่ทำให้เราไม่มีความสุขเท่านั้นนะคะ เพราะอีกหลายครั้งเนี่ยเป็นปัจจัยจากภายในตัวเราด้วย ตรงนี้มีความหมายยังไง เราลองสังเกตนะคะบางสถานการณ์เนี่ย เพื่อนเราและเราเจอเหตุการณ์ใกล้เคียงกัน แต่ความรู้สึกสุขหรือความทุกข์ กับสิ่งนั้นกลับไม่เท่ากัน นั่นแหละค่ะ คือแปลว่าอะไร แปลว่าเหตุการณ์ข้างนอกเนี่ยมันเหมือนกันเลยเนาะ เราเจอสิ่งเดียวกันนั่นแหละ แต่กลายเป็นว่าเรื่องสิ่งที่มันกระทบใจเนี่ยมันกลับไม่ได้เหมือนกันนะ ที่ความรู้สึกข้างในเราไม่เหมือนกันน่ะ คือบางเรื่อง สมมติเจอเรื่องเครียดเนาะ เจอสถานการณ์เดียวกันที่เช่นโดนเจ้านายว่า สมมติโดนว่าพร้อมกันเลยเนี่ย ความทุกข์ของคนสองคนไม่เท่ากันนะคะ หรือความเจ็บป่วย บางคนก็เจ็บป่วยในระดับที่เหมือนกัน เป็นโรคที่ทำให้เรียกว่าสร้างความลำบากกับชีวิตเนี่ย ในระดับเดียวกันเนี่ย แต่ว่าระดับความทุกข์ของคนสองคนก็มีความต่างไปด้วยเหตุปัจจัยบางอย่างนะคะ ฉะนั้นอันนี้เป็นงานเปรียบเทียบแบบเห็นภาพแบบง่ายๆก่อนเนาะ ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยภายในเรื่องราวเดียวกัน ปัจจัยเดียวกันเนี่ย ที่เป็นข้างนอกเนาะ แต่ว่าสิ่งที่มันกระทบที่เป็นปัจจัยจากภายในเราเองนี่แหละที่มันแตกต่างกัน ฉะนั้นสาเหตุของการไม่มีความสุขในหลายครั้ง มันไม่ใช่แค่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียวแล้ว มันมีตัวรับข้างในจากภายในเราเองนี่แหละที่เป็นตัวแปลให้มันเป็นแบบไหน แปลให้มัน ทุกข์น้อยหน่อยหรือทุกข์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าในความเป็นจริงในอีกด้านหนึ่งเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ค่อยพิจารณาสาเหตุของการไม่มีความสุขว่าเอ๊ะส่วนหนึ่งเป็นจากเราหรือเปล่านะคะ คือส่วนใหญ่เวลาที่เราไม่มีความสุขแน่นอนธรรมชาติเราก็จะมองไปว่าเพราะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเราถึงไม่มีความสุขเพราะคนนี้พูดไม่ดีเราก็เลยไม่มีความสุขเพราะเราเจอเรื่องราวแย่ๆเราก็เลยไม่มีความสุข ซึ่งอันนี้มันมีความเป็นจริงอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกอีกครึ่งนึงอ่ะบางทีมันก็มาจากตัวเราด้วยเช่นคนเจอเหตุการณ์เหมือนกันแต่ความทุกข์เขาอาจจะไม่มากหรือว่าคนอาจจะไม่ได้ทุกข์กับเรื่องนั้นเลยด้วยซ้ำทั้งที่เจอเหตุการณ์เหมือนที่เราเจอได้เหมือนกันเนาะ ฉะนั้นมันมีตัวแปรข้างในด้วยเนาะที่มีส่วนจากเรานะคะแต่อันเนี้ยเป็นจุดที่เป็นจุดบอดของหลายๆคนเหมือนกันที่ไม่ค่อยได้เห็นตรงเนี้ยว่าเอ๊ะความไม่มีความสุขนั้นส่วนหนึ่งเกิดจากเราด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยถ้าคนที่มีความสามารถมีทักษะที่จะสังเกตตัวเองเนี่ยจะเป็นแต้มต่อแหละนะคะที่จะทำให้ ชีวิตเนี่ยจะเริ่มทุกข์น้อยลงหรือสุขง่ายขึ้นเพราะอะไรเรามาฟังกันต่อนะคะ คือหลายๆคนเนี่ยเมื่อไม่มีความสุขหลายๆคนที่ไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองเนี่ยจะคิดไปว่าความทุกข์ของเราเป็นจากคนอื่นแบบ 100% ใช้คำนี้เขา 100% ก็คือจากคนอื่นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยออโต้เนาะก็เลยไปเพ่งโทษที่คนอื่นแบบ 100% เช่นกันใช่ไหมคะแล้วก็พอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันมีนะในมุมกลับมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็ต้องคาดหวังให้ทุกอย่างดีได้ดั่งใจเราตลอดเวลาซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็อาจจะสร้างความทุกข์อีกเพราะว่าในความเป็นจริงเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างให้ได้ดั่งใจเราตลอดเวลาเนาะเพราะโลกมันไม่ได้เกิดมาเพื่อได้ดั่งใจเราใช่ไหมคะไม่มีใครเกิดมาเพื่อจะได้ดั่งใจเรานะทุกคนก็เกิดมาเพื่อตัวเองเราก็เช่นกันเนาะเรายังไม่ได้เกิดมาเพื่อได้ดั่งใจใคร 100% เลยใช่ไหมคะฉะนั้นทุกคนเขาก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อได้ดั่งใจเรา 100% เหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าเราหวังพึ่งความสุขจากคนอื่นสิ่งข้างนอกเป็น 100% เมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าทั้งหมดเนี่ยเราโยนให้เขารับผิดชอบความสุขความทุกข์ของเราไปเลยเนาะฉะนั้นพอเราไม่มีความสุขปุ๊บน่ะเราก็จะมองว่าเป็นจากคนเนี่ยเราไม่สุขเพราะอันเนี้ยแล้วเขาให้ค่าแบบ 100% เมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีความอัตโนมัติที่จะไปเพ่งโทษความสุขความทุกข์ของเราจากคนอื่นแบบ 100% เช่นกันเพราะว่าจิตมันไปพึ่งพิงว่าฉันจะมีความสุขต่อเมื่อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนั้นตรงนี้ดีตรงนั้นตรงนี้ได้ดั่งใจนะคะ แล้วก็พอไปพึ่งพิงความสุขความทุกข์แบบนั้นน่ะจากปัจจัยข้างนอกแบบ 100% เลยนะคะก็เลยวนกับความทุกข์ไปแบบไม่สิ้นสุดแล้วกลายเป็นว่าหาทางออกไม่ได้ ด้วยซ้ำเพราะว่าเรากำลังพึ่งกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อะค่ะปัจจัยข้างนอกมันไม่ใช่อยู่ในจุดที่เราจะควบคุมได้อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ ซึ่งในความเป็นจริงที่พูดไปเนาะภายใต้การที่ไม่มีความสุขเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากคนอื่นทำเรา ใช่ไหมคะแต่อีกส่วนหนึ่งมันก็มาจากเราทำตัวเองด้วยซึ่งส่วนเนี้ยที่มาจากเราทำตัวเองนี่เป็นจุดบอดของ จุดบอดพอสมควรเนาะที่หลายๆคนจะไม่เห็นด้านนี้นะคะฉะนั้นหลายๆคนก็จะเพ่งออกไปที่คนอื่นหมดแบบ 100% นะคะจริงๆมันมีแหละจากคนอื่นแหละทำให้เราไม่มีความสุขแต่ว่ามันไม่ใช่ 100% ไงแต่เราก็ให้สังเกตนะจริงๆมันมีจากคนอื่นกี่เปอร์เซ็นต์และจริงๆมาจากภายในของเรากี่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะที่ผสมหรือแปลความหรือตีความหรือเป็นตัวแปรทำให้ความทุกข์ขยายขึ้นนะคะหรือบางคนเนี่ยมีตัวรับบางอย่างที่ช่วยให้ความทุกข์เนี่ยลดลงอะไรเงี้ยเราค่อยๆสังเกตดูนะคะว่าคนอื่นทำเรามีส่วนอยู่แล้วแหละกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีส่วนเราทำตัวเองเข้าไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งถ้ามีส่วนที่มาจากเราแล้วก็เราไม่เห็นเนี่ยเราจะพลาดโอกาสในการบรรเทาทุกข์จากตัวเราเองเลยนะคะ ซึ่งส่วนเนี้ยมันอยู่ในมือเราเองเนี่ยแล้วเราก็พลาดไปมันน่าเสียดายนะคะคือเหมือนกับว่ามันมีอย่างที่บอกมันไม่ได้ 100% มาจากเอาเข้าจริงๆอะถึงที่เราทุกข์มันมาจากการตีความการคาดหวังหรือ ความรู้สึกบางอย่างที่เราผสมมันเข้าไปเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกเนาะถ้าไม่เห็นตรงเนี้ยเรียกว่าเราก็เสียโอกาสบรรเทาทุกข์นะคะ ฉะนั้นการสามารถสังเกตตนเองเป็นการหมั่นทบทวนตัวเองได้การเห็นตัวเองในแบบที่เป็นไม่ว่าจะเห็น ความคาดหวังไม่ว่าจะเห็นอารมณ์ความรู้สึกหรือไม่ว่าจะเห็นมุมมองความคิดที่เราใส่มันเข้าไปเนี่ยพวกเนี้ย จะช่วยเรามากๆนะคะซึ่งเป็นทักษะสำคัญของการคลายทุกข์นะคะ ทีนี้บทความนี้อยากจะพาท่านไปต่อนิดนึงว่าเอ๊ะเราเห็นตัวเองคืออะไรนะ ก็จะไปทีละประเด็นก่อนเนาะเห็นอันที่แรกคือเห็นวิธีคิดก่อน เห็นวิธีคิดของตัวเองว่า คือ บางทีหลายครั้งเราก็ทุกข์เพราะความคิดตัวเองนี่แหละ บางทีเรามีวิธีคิดบางอย่างอะที่กระตุ้นให้เราแบบยิ่งโมโหอะหรือมีวิธีคิดบางอย่างที่ยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้าเนี่ยอันนี้เป็นส่วนของเราแล้วนะคือเหตุการณ์ข้างนอกอะมันเกิดขึ้นแหละแต่ไอ้วิธีคิดของเราผสมเข้าไปหรือไปตีความหรือไปปรุงแต่งเพิ่มอีกขยายมันไปอีกอะไรเงี้ยตัวนี้แหละอาจจะทำให้เราทุกข์เนาะหรือความเชื่อของเราเนี่ย ก็กระตุ้นให้เราทุกข์เช่นบางคนก็มีชุดความเชื่อบางอย่าง ติดตัวมาเนาะเช่น สมมติว่าเราทำอะไรพลาดไปก็มองว่าเราเป็นคนไม่เก่งไม่เป็นคนล้มเหลวอะไรเงี้ยอันนี้เป็นชุดความเชื่อที่จะทำให้เราทุกข์นะซึ่งจริงมันไม่ใช่เนาะสมมติเราผิดพลาดก็เป็นการเรียนรู้ได้เนาะถ้าเราเชื่ออีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็หรือว่าเราพลาดไปไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนล้มเหลวนะแค่เรายังไม่สำเร็จตอนนี้ไงเพราะว่ามันมีจุดที่เรายังรู้กับมันได้ไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียนรู้จากมันเพื่อดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามองแบบนั้นก็จะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเราก็ทุกข์น้อยลงแต่บางคนก็จะมีความมุมมองที่ตีตราตัวเองยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้าหรือบางคนยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธคนอื่นแค้นเคือง รู้สึก คนอื่นมาทำกับเราแบบนี้ได้ยังไงลองคนอื่นเป็นแบบว่าด้อยค่าเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่มีหรือเขาทำอะไรผิดต่อเราเราก็แบบ เขาเรียกว่าเสียเซลล์เนาะมีความคิดความเชื่อที่แบบเหมือนเขามากระแทกอัตราเราอะไรเงี้ยเหมือนเขามารู้สึกเหมือนกับ มองว่าเขามาเช่นบางคนแบบรู้สึกว่าคนไม่มาแบบซูฮกมา มาเคารพนอบๆเนี่ยก็ไปตีความว่าเขาแบบไม่เห็นคุณค่าเราอะไรแบบนี้เนาะเป็นต้นอันนี้มันเป็นชุดความเชื่อที่มันติดตัวอยู่ในหัวแล้วก็หลายครั้งมันก็ทำให้เราทุกข์เองนะคะ ทีนี้การเห็นมันขึ้นมาเนี่ยเห็นว่าอ๋อไอ้นี่คือสิ่งที่เราคิดเนาะคือความจริงเป็นยังไงไม่รู้นะอีกฝั่งคู่กรณีเราหรือเหตุการณ์จริงๆอ่ะบางทีเราก็ไม่รู้ในความเป็นจริงทั้งหมดนะแต่ไอ้สิ่งที่เราใส่มันเข้าไปเนี่ยมันเป็นชุดความคิดของเราชุดความเชื่อของเราแต่การรู้ตัวขึ้นมาเนี่ย อ่ะจังหวะนั้นเนี่ยใจมันจะว่างออกจากการถูกความคิดหรือความเชื่อครอบงำใจจะสว่างและเบาขึ้นใช้คำนี้ใจจะสว่างและเบาขึ้นเพราะว่าไอ้ความคิดความเชื่อนี่มันมาเร็วเนาะแล้วมันอยู่ ใน ห้วงคำนึง มากๆเลยนะคะแล้วก็ความคิดเรานี่ไวแบบไวสุดๆอ่ะฉะนั้นมันจะมีพลังมากเนาะในการครอบงำจิตใจฉะนั้นแต่ถ้าเรามีโอกาสที่ดีเนาะในการกลับมาเห็นความคิดเนี่ยแหละ เราก็จะเริ่มไม่ค่อยถูกความคิดมันหลอกเนาะเราจะเริ่มเห็นอ๋อ ก็มันก็คือความคิดไงมันไม่ใช่ความจริงนะคือความคิดมันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติก็นี่แหละคือการสังเกตเท่าทันความคิดนะคะ อันที่สองคือการเห็นวิธีใช้ชีวิตของตัวเองหลายคนเนี่ยทุกข์จากวิธีใช้ชีวิตเองนะคะเช่นมีการใช้ชีวิตไปในทิศทางที่ทุกข์ซ้ำๆมา เช่นอาจจะมีการดำเนินชีวิตบางอย่างที่ ตกล่องแล้วก็ ยิ่งบางคนอย่างเช่นสมมติเอาเรื่องง่ายๆเนาะอาจจะเป็นเรื่องไม่หนักมากเช่นเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยหลายคนก็มีการใช้ชีวิตที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพอ่ะและสุดท้ายก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยก็มาจากการใช้ชีวิตเนาะ แล้วก็หรือว่าบางคนก็มีวิธีใช้ชีวิตบางอย่างที่ทำให้จัดการปัญหาได้ไม่ค่อยเหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งใช้ชีวิตก็ยิ่งแบบสร้างปัญหาเนาะเราก็ไม่รู้ตัวแล้วไม่ทันสังเกตว่าวิธีใช้ชีวิตของตนเองเนี่ยแหละที่สร้างปัญหานะเช่นบางคนเนี่ยต้องการคนรักแบบคนมารักมากๆต้องการแบบ ว่าเช่นคู่รักหรือแฟนหรือคนในครอบครัวเนี่ยที่แบบเห็นคุณค่าเรารักเราแล้วก็อยู่ติดกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่พอยิ่งพยายามอยากให้เขาแบบรักเรามากๆกลายเป็นว่าไปงอนเขาไปเงี้ยวเงาหรือว่าเขาเรียกอะไรนะไป พยายามไปแบบว่า มีความวุ่นวายบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตอีกคนนะคะ เช่นความน้อยใจความงอนความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรพวกนี้แหละพอยิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆความสัมพันธ์แทนที่ตัวเองจะเขาจริงๆเริ่มต้นเขาอาจจะรักเราเนาะแล้วอยากจะอยู่กับเราแต่พอไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆไป เขาเรียกไปแบบ ไปมีความไป หวงเช่นอาจจะไปหวงเขาไปน้อยอกน้อยใจอยู่ตลอดเวลาคอยตัดพ้อเขาตลอดเวลาทุกคำพูดที่พูดกับเขาก็มีแต่คำตัดพ้อตัดพ้อตัดพ้ออย่างเงี้ยเพราะข้างในมันมีความน้อยอกน้อยใจเนอะเพราะเราคาดหวังเอาไว้เยอะว่าเขาควรจะดีกับเราอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอ พอเราไปเป็นพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆคนมันก็เริ่มคนเขาก็ไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยแหละเพราะว่าไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขเนาะต่อให้เขารักเราแค่ไหนเขาก็ยังอยากมีความสุขในชีวิตนะคะถึงจุดหนึ่งเขาก็จะไม่ไหวเขาก็เรียกภาวะเบิร์นเอาท์เหมือนกันเนาะมันเป็นเบิร์นเอาท์ในความสัมพันธ์แล้วว่าไม่ไหวอ่ะ มันเหนื่อยอ่ะอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันก็เป็นจากตัวเราที่สร้างปัญหาแทนที่ความสัมพันธ์ที่เราต้องการมันน่าจะดีได้ถ้าเราแบบ มีความรู้ตัวว่าเราวิธีใช้ชีวิตของเราพฤติกรรมของเรานี่แหละมันผลักคนออกไปนะวิธีพูดของเราที่คอยตัดพ้อเขาตลอดเวลาเนี่ย คนไม่คือบางทีความตัดพ้อมันก็ต้องการให้ฝั่งสำนึกเนาะว่าเขาทำผิดต่อเราแต่ว่าความเป็นจริงมันไม่ใช่วิธีที่เฮลตี้เพราะอีกฝั่งมันเขาฟังแล้วเขาก็ไม่ได้สำนึกแล้วแหละแต่มันเลยความรู้สึกสำนึกแต่มันมีความรู้สึกเบื่อแล้วก็เซ็งแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่คอยตำหนิอยู่ตลอดใช่ไหมคะฉะนั้นวิธีการแบบนี้มันจริงๆไม่ได้ผลนะที่จะสร้างสำนึกแต่ว่ามันทำให้บรรยากาศและความสัมพันธ์กลับแย่สมมติอย่างนี้นะคะนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งว่า มันกลายเป็นว่าวิถีชีวิตนี่แหละที่มันผลักสิ่งที่เราต้องการออกไปแล้วไม่รู้ตัวถ้าเราไม่กลับมาเป็นบุคคลที่3เฝ้ามองชีวิตตัวเองสักหน่อย แบบว่าเราลองสังเกตวิถีชีวิตของเรานิดนึงซิว่ามันมีอะไรไหมที่ทำให้เราท่องทุกข์ซ้ำๆกับเรื่องนี้คือมันมาจากเขาส่วนหนึ่งก็จริงแต่มันก็มาจากเราด้วยหรือเปล่าที่มันกระตุ้นให้เป็นแบบนั้นนะคะ อันถัดไปคือการเห็นความคาดหวังของตัวเองเพราะหลายคนก็ทุกข์จากการคาดหวังเนี่ยแหละแล้วก็ผิดหวังเนาะ ซ้ำๆยิ่งถ้าเราผิดหวังกับเรื่องไหนซ้ำๆเนี่ยเราต้องรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาแล้วว่า เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแทนที่เราจะแบบ วนไปเฉยๆเนาะวนไปเฉยๆมันก็ไม่ได้เรียนรู้เนาะแต่ว่าถ้าเราถอยมาเป็นบุคคลที่3แล้วมองมันแบบบุคคลที่3มองเหตุการณ์นี้เข้าไป เอ๊ะเราผิดหวังซ้ำๆเรื่องนี้มันจากอะไรเพื่อเปิดให้จิตเรากว้างขวางและเป็นปัญญามากขึ้นนะคะมองการมองที่เป็นกลางขึ้นการที่เราคลุกวงในบางทีเรามองไม่เห็นเหมือนคนต่อยมวยเนาะคลุกวงในมองไม่เห็นไอ้คนที่เชียร์อยู่ข้างสนามแหละจะเห็นเพราะว่าเขาเห็นทั้งหมดไงฉะนั้นเราลองฝึกเป็นคนเชียร์ข้างสนามเนาะจะเริ่มเห็นบางอย่างที่ชัดขึ้น และหลายครั้งที่เราผิดหวังบางทีพอเราเห็นแบบบุคคลที่สามมองมาจะเห็นว่าอ๋อที่เราผิดหวังเพราะเราหวังผิดนั่นแหละ หวังในสิ่งที่ผิดธรรมชาติความเป็นจริงเราจึงผิดหวังนะคะคือไม่ได้ว่าสิ่งที่เราหวังมันไม่ใช่เรื่องผิดดีหรือไม่ดีไม่ใช่ประเด็นนั้นนะแต่มันผิดจากธรรมชาติความเป็นจริงบางอย่างเราเลยผิดหวังแต่ตรงเนี้ยมันก็ต้องอาศัยการ เกิดมาเขาเรียกว่าการเห็นนะใช้ปัญญาของการเห็นนะเห็นตามจริงนะคะโดยถอยเป็นบุคคลที่3จะเห็นชัดกว่านะคะ อันถัดไปคือเห็นการแสดงออกของตัวเองว่าให้หลายครั้งเราก็ทุกข์จากการแสดงออกของเราที่ทำออกไปเหมือนกันเนาะแล้วก็กลับสร้างปัญหากว่าเดิมถ้าเราไม่รู้ตัวเราทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดอย่างที่กล่าวอย่างเช่นเมื่อกี้เราอยากได้ความรักแต่เราก็ยิ่งตัดพ้อคนรักเงี้ยเจอหน้ากันทีไรตัดพ้อตลอดเนี่ยเขาก็ไม่นั่นไม่โอเคเนาะอะไรเงี้ย นะคะหรือว่า บางทีเราแบบว่ารู้สึกงานเยอะงานเยอะงานหนักแต่พอคนจะให้ช่วยอะไรก็ไม่กล้าปฏิเสธสักทีหนึ่งอะพอเราไม่กล้าปฏิเสธเนี่ยงานมันก็ต้องเข้ามาแล้วเพราะว่า พอเขาจะให้เราช่วยอะไรเราก็ say yes ตลอดอย่างเงี้ยพฤติกรรมแบบนี้มันกลายเป็นว่าเราสร้างปัญหาแต่ถ้าเรารู้ตัวเราก็จะได้แก้ตรงจุดเราคงไปห้ามคนเอางานเข้ามาให้เราไม่ได้หรอกเพราะทุกคนเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเสนองานให้เราเนาะ แต่มันเป็นหน้าที่เราที่เราต้องฝึกดูแลตัวเองปกป้องตัวเองด้วยตัวเราเองนะคะฉะนั้นตรงนี้ถ้าไม่เห็นหลายคนก็ยังไปเผลอรับปากอยู่ซ้ำๆไม่กล้าปฏิเสธเกรงใจนู่นนั่นนี่ สุดท้ายตัวเองก็มาทุกข์แล้วก็ไม่เคยแล้วก็หลายคนก็ไม่คิดจะฝึกทักษะปฏิเสธเลยเพราะว่า ไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ตรงนี้การเห็นขึ้นมาก็จะช่วยแล้วให้อย่างน้อยมีก้าวแรกรู้ตัวว่าอ๋อมันเกิดจากสิ่งนี้นะในส่วนของเรานะคะ แล้วก็ เมื่อกี้อย่างที่กล่าวไปเนาะเห็นการแสดงออกเห็นการกระทำเพราะการกระทำเนี่ยก็ทำให้เราทุกข์ซ้ำๆหรือบางคนก็เห็นความรู้สึกตัวเองมากขึ้นก็จะช่วยเพราะหลายครั้งเราก็ทุกข์เพราะเราไม่ทันอารมณ์ตัวเองเขาเรียกว่าถูกอารมณ์เอาไปถูกอารมณ์อมใจ เราถูกอารมณ์อมใจนะคะอมไปจนใจทุกข์ เต็มไปด้วยบางคนก็เต็มไปด้วยความทุกข์บางคนก็เต็มไปด้วยความเศร้านะบางคนก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ดราม่ากับชีวิตแบบแบบ ข้างในนี่เหมือน เล่นใหญ่รัชดาลัยเลยอะค่ะ create ดราม่าในใจไม่หยุดไม่หย่อนแต่ไม่ค่อยรู้ตัวใช่ไหมคะ ถ้ารู้ตัวเนี่ยมันจะพลิกแล้วมันจะพลิกตรงนี้มันจะพลิกตรงนี้ว่าเราจะไม่ถูกอารมณ์บางอย่างที่เรา create ขึ้นมาครอบงำเช่นอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าอารมณ์กังวลอะไรแบบเนี้ย ก็จะน้อยลงแล้ว ฉะนั้นการรู้ตัวเนี่ยจะช่วยลดการเป็นทาสของอารมณ์ได้มากขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ตัวเนี่ยอารมณ์บางทีมันก็พาเราลงเหวไปเลยน่าเสียดายมากนะคะหลายคนแบบอยู่ตกภายใต้เช่นอารมณ์โกรธเนี่ยแล้วอารมณ์โกรธอารมณ์แค้นนี่ก็พาไปแบบบางคน10ปี20ปีก็ยังขุ่นเคืองอยู่อย่างนั้นแล้วแทนที่จะชีวิตจะมีความสุขนะก็ไม่มีทั้งที่ชีวิตจริงๆหลายๆเรื่องดีหมดแหละก็มาติดอยู่ในประเด็นนึงที่ไปแค้นกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็ติดไปถึงบางคนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยเนาะกลายเป็นว่าระหว่างชีวิตไปไม่มีความสุขเพราะมันใจมันจำแต่เรื่องอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าเกิดมีความรู้ตัวขึ้นมาเนี่ยจริงๆจิตที่รู้ตัวมันจะเกิดปัญญาสติมาปัญญาเกิด ก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อเรากำลังถูกอารมณ์เนี่ยครอบงำ และเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างที่อารมณ์มันครอบงำนะคะเราไม่ต้องเป็นทาสอารมณ์ไม่ต้องไปรับใช้มันก็ได้นะคะเราจะได้มีอิสระออกมาอะไรอย่างเงี้ยใจก็จะสดใสและสว่างเบิกบานมากขึ้นนะคะ รวมถึงการเห็นการยึดติดของตัวเอง คือความยึดติดเป็นเรื่องของปุถุชนยังไงก็มีมนุษย์เราเกิดมาก็ พออะไรอยู่กับเราสักพักหนึ่งเราก็จะยึดติดแล้วแหละแป๊บเดียวเราก็ยึดติดแล้วว่าเป็นของเรานะคะอันนี้มันเป็นธรรมดาเช่นบางคนสมมติไปนั่งเรียนคอร์สสั้นๆก็ได้นะ 2-3 วันพอเรานั่งที่เนี้ย วันนี้เรานั่งที่เนี้ยทั้งวันเราก็ จะยึดติดไปแล้วนะใจมันยึดไปเองว่าอันนี้เป็นที่ของฉันพรุ่งนี้เกิดใครมานั่งตรงที่ที่เรานั่งเมื่อวานเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกเอ๊ะมานั่งที่ของเราได้อย่างไรอ่ะใช่ไหมคะใจมันเป็นอย่างเงี้ยมันมีความเป็นยึดติดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะแต่ว่า ถ้าเรารู้ตัวเราจะคลายออกสักนิดหนึ่งมันก็จะทุกข์น้อยลงแต่มัน 100% ไหมมันจะยากมากในปุถุชนนะปุถุชนมันจะมีความยึดติดมีอัตตาเยอะอยู่นะคะเป็นธรรมชาติแต่ว่าบางคนก็จะแรงกว่าบางคนเนาะลองสังเกตบางคนก็ไม่แรงมากบางคนก็แรงมากเลยอัตตาใหญ่เหลือเกินกว่าอีกบางคนเงี้ยอ่ะฉะนั้นถ้าเกิดมีทักษะของการ เห็นว่าตอนนี้เรากำลังยึดติดเนาะเช่นยึดติดเป็นคนสำคัญมากๆยึดติดตำแหน่งบางคนยึดติดเก้าอี้มากเลยนะคงไม่เคยก็มีข่าวนะยึดติดเก้าอี้ยึดติดตำแหน่งอะไรแบบนี้โหมันไอความยึดพวกนี้บางทียึดมากก็จะทุกข์มากจากมันนั่นแหละนะคะยึดติดความมีหน้ามีตาพอเราไม่ได้ปุ๊บทุกข์เลยใช่ไหมคะหรือว่าจริงๆบางทีไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแค่เราอยู่ในสังคมอ่ะคนอาจจะไปชมอีกคนนึงไม่ได้ชมเราจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่อะไรจะชมเรื่องเล็กๆน้อยๆอุ้ยแต่เราเป็นคนรักหน้ารักตาพอเขาไม่ได้ชมเราปุ๊บโอ้โหแบบของขึ้นและโมโหนะคะหรือว่ากลับมาเสียใจเยอะแยะอะไรเงี้ยซึ่งความจริงมันอาจจะไม่มีอะไรเลยคนเขาแค่จะทอล์กไปฟินฟ้าอากาศนั่นแหละก็ชมไปเรื่อยไปเปื่อยแต่คล้ายๆเรายึดติดกับเรื่องนี้คำพูดคำจาคำชื่นคำชมอะไรเงี้ยมันเอามาเป็นประเด็นได้เพราะว่าจิตมันไปยึดตรงนั้นนะคะ อ่ะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราทุกข์กับมันเยอะๆบ่อยๆแปลว่าเรายึดกับมัน เรายึดกับมันอ่ะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโอกาสถ้าเรากลับมาเห็นน่ะกลับมาเห็นเห็นและเห็นเรื่อยๆอ๋อเราทุกข์เพราะเรายึดอันนี้นะทุกข์เพราะยึดอันนี้นะมันจิตมันก็จะค่อยๆคลายออกจากการยึดได้เหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องปัญญาของการเห็น นะคะใจมันก็จะเริ่มรู้แล้วอ๋อทุกข์เพราะยึดเพราะทุกข์เพราะยึดนี่แหละและจิตมนุษย์มันก็จะมีปัญญาที่ไม่อยากทุกข์เนาะพอเห็นว่าอ๋อเราทุกข์เพราะยึดอันนี้มันก็จะค่อยๆคลายออกเหมือนกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยเห็นความ ทุกข์จากความอยากนู่นนั่นนี่เนาะความต้องการอะไรเงี้ยจนพอไม่ได้ไม่สมอยากก็กระวนกระวายทุรนทุรายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเห็นขึ้นมาก็อย่างน้อยก็เบาลงได้นะคะเช่นบางทีเราแบบอยากได้ของอันนี้มากเลยอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันอาจจะด้วยเหตุบางอย่างเรายังไม่ได้อ่ะ บางทีเราก็ยอมปล่อยมันไปบ้างก็ได้นะคะเราจะได้ทุกข์น้อยลงนะคะอ่ะประมาณนี้เนาะถ้าเราเห็นนะแต่ไม่เห็นมันก็ไม่มีโอกาสปล่อยแหละเพราะว่ามันไม่เห็นไงมันก็อินไปเลย หรือเห็นความ หรือเรื่องบางทีความอยากนะบางคนก็มีความไม่อยากเช่นบางคนบอกว่าตื่นเช้าขึ้นมาไม่อยากไปทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ เพราะงานบางอย่างมันก็เต็มไปด้วยอะไรที่ทรมาติกเรามากทำให้เราบาดเจ็บเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะทั้งผู้คนหรืองานแต่ว่าถ้าเรา อินไปกับความไม่อยากจนกระทั่งแบบไม่รู้ตัวเลยบางทีใจเราก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานมากเนาะแต่อย่างน้อยจังหวะนั้นเล็กๆเราเห็นความไม่อยากสักนิดหนึ่ง เห็นความไม่อยากสักนิดนึงเช่นงานนี้ไม่อยากทำเห็นความไม่อยากสักนิดนึงอย่างน้อยจังหวะนั้นเนี่ยใจมันจะอิสระออกจากความไม่อยาก ความผลักไส อะไรตรงเนี้ยลดลงไปบ้างนะคือคล้ายๆมันใจมันอิสระจากความไม่อยากเนี่ย มันจะใจมันจะเป็นความเป็นกลางขึ้นแล้วมันจะทุกข์น้อยลงทุกข์น้อยลงเมื่อต้องทำสิ่งนั้นเพราะจริงๆชีวิตบางอย่างเราเลี่ยงไม่ได้นะเพราะเราต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะงานนี้ไม่อยากทำคนที่ทำงานไม่อยากเจอแต่ว่าเราต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมันก็ต้องไปอ่ะในตามความเป็นจริงเนาะแต่ถ้าเราเท่าทันนิดนึงว่าเห็นความไม่อยากเนาะ มันปรากฏขึ้นในใจแล้วนะ จังหวะที่เห็นความไม่อยากเป็นปัญญาเนาะมันก็จะเริ่ม ใจมันจะเริ่มถูกครอบงำจากความไม่อยาก ตรงเนี้ยน้อยลงความแบบโทสะหรือความไม่อยากเนาะน้อยลงนะคะก็จะทุกข์กับมันน้อยลงไปนิดนึงใช้คำนี้น้อยลงไปนิดนึงเนาะฉะนั้นการเห็นตนเองได้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในการจะค่อยๆบรรเทาทุกข์นะคะค่อยๆคลายทุกข์ ฉะนั้นตรงนี้เลยบทความนี้อยากฝากตรงนี้นะคะคือหลายคนเนี่ยเก่งมากที่จะรู้ว่าเราทุกข์จากอะไรจากข้างนอกปัจจัยข้างนอกเนี่ยอันเนี้ยแล้วหลายคนก็เห็นเยอะแล้วแหละแต่เราลองมาฝึกตรงนี้นิดนึงว่าเอ้ยเราลองลดความทุกข์จากฝั่งเราไหม คือไอ้จากข้างนอกเนี่ยเห็นก็โอเคเราก็เข้าใจตัวเองในแบบนึงว่าอ๋อเราไม่ชอบอันนี้อันนี้ที่ทำกับเราก็ดีที่เราจะเข้าใจตัวเองเนาะว่าเราไม่ชอบอะไรทุกข์จากอะไรแต่อีกครึ่งนึงอยากให้ลองหันมาถามตัวเองได้ว่าเอ๊ะแล้วส่วนเราล่ะ ที่ทำให้เราทุกข์ใจหรือไม่โอเคกับสิ่งเนี้ยมันคืออะไรนะ ถ้าเราเห็นตัวเองแบบนี้มากขึ้นนะคะมันก็จะช่วยให้เราทุกข์น้อยลงแต่ถ้าเราไม่เห็นกันที่กล่าวไปเนาะเราก็จะทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้ำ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 ไปอย่างน่าเสียดายซึ่งบางเรื่องมันเหมือนเส้นผมบางภูเขาเลยนะคะพอเราเห็นมันปุ๊บเอ้าจริงโอ้เราทุกข์เพราะอันนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ย พอรู้ปุ๊บก็คลายออกไปเยอะเลยนะคะคลายออกไปเยอะคือมีบางคนเขาจะเล่าว่าเขากังวลแล้วก็เขาคิดมากแต่พอเขาเริ่มฝึกอันเนี้ยฝึกที่จะเห็นในความคิดมากความวิตกความกังวลเนี่ยจนถึงจุดหนึ่งเขาก็เริ่มรู้สึก เอ้ย เรื่องคือมันเริ่มเห็นนะว่าคิดมากไปเองเนาะหลายครั้งเราก็คิดไปเองเนาะ บางทีเขาจะเริ่มรู้ว่าเอ้ยเราคิดไปเองหรือเวลามันเริ่มมากังวลแล้วเขาจะเริ่มออโต้ที่จะทันตัวเองว่าเฮ้ยเราคิดไปเองหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนคิดนะแต่ไม่รู้ตัวก็มโนไปใหญ่ไปโตเนาะจนกังวลกังวลกังวลเรื่องมดก็ตีเป็นเรื่องช้างเลยแต่พอรู้เนื้อรู้ตัวปุ๊บก็เห็นมดเป็นมดมากขึ้นพอเริ่มรู้ว่าอ๋อไอ้ที่ช้างเนี่ยไม่ใช่ของจริงเป็นความคิดเราเองเราคิดไปถึงช้างแต่ว่าความจริงเรื่องประมาณมดอย่างเงี้ยค่ะช่วยเยอะช่วยเยอะเขาบอกว่าเขาก็ทุกข์น้อยลงใช้ชีวิตง่ายขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะ ฉะนั้น เมื่อใจกำลังทุกข์เนี่ยก็เชื้อเชิญนะคะทุกท่านกลับมาสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะเรากำลังเป็นอะไรอยู่ เรากำลังรู้สึกอะไรนะ feeling ตอนนี้เป็นยังไง เอ๊ะใจเรากำลังคิดถึงอะไรอยู่เราถึงทุกข์เนาะเรากำลังคิดอะไรขึ้นมาในหัวเราเนี่ยแหละ หรือใจเรากำลังเนี่ยตอนเนี้ยกำลังต้องการอะไรอยู่นะเราถึงรู้สึกทุกข์นะคะ อ่ะตรงเนี้ยเราก็เริ่มกลับมาสังเกตตัวเองเนาะอ่ะกำลังเป็นอะไรอยู่สุขทุกข์เป็นสุขทุกข์อยู่เนาะเป็นอะไรรู้สึกยังไงอารมณ์ความรู้สึกเราคืออะไรนะหรือสมองเรากำลังคิดอะไรอยู่นะเราถึงได้ทุกข์หรือว่าใจเรากำลังต้องการอะไรอยู่นะหรือว่ามันกำลังอยากจะอะไรหรือไม่อยากจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยให้เคลียร์ขึ้นในใจเนาะมันก็ทำให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้นนะคะแล้วพอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บมันก็เป็นต้นทุนที่สำคัญในการเริ่มดูแลตัวเองต่อนะคะ อ่ะฉะนั้นพอเราเห็นปุ๊บบางทีเราก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อเราทุกข์เพราะสิ่งนี้และตรงนี้ใจมันก็จะถูก จัดการดูแลได้ใหม่เนาะเพราะเราเริ่มรู้ที่มา เราไม่มีทางดูแลอะไรได้ดีเลยถ้าเราไม่เข้าใจนะฉะนั้นการดูแลตัวเราก็เช่นกันถ้าเราไม่เข้าใจ ตัวเราด้วยซ้ำว่าเราทุกข์จากอะไรอ่ะจริงๆในมุมที่โลกที่มันเป็นตัวภายในนี่มันเป็นตัวแบบ เป็นตัวแปรสำคัญเนี่ยเราไม่เห็นมันเนี่ยหลายครั้งเราก็เรียกว่า ดูแลไปก็ผิดทางเนาะเพราะเราพยายามไปจัดการคนอื่นไงซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็ไม่ได้ควบคุมได้เท่าไหร่เนาะ แล้วเราก็ทุกข์จากการไปพยายามจัดการคนอื่นนี่แหละโดยไม่รู้ตัวว่าส่วนหนึ่งมันมาจากเราเองเนาะและบางคนเนี่ยพอรู้จุดของตัวเองเนี่ยบางทีความทุกข์ก็ลดลงไปเยอะมากโดยต้องไม่ต้องจัดการใครเลยนะพอเรามาจัดใจตัวเองนี่แหละด้วยความเข้าอกเข้าใจอย่างการเห็นตัวเองตามเป็นจริงชีวิตเราก็ทุกข์น้อยลงไปเยอะนะคะ อ่ะฉะนั้นความทุกข์จากปัจจัยข้างนอกมันเราไปควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงได้ยากนะคะในหลายครั้งแต่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเราได้เสมอขอเพียงเราเริ่มรู้ทันตัวเองนะคะหรือเรียกว่ามี self awareness นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังบทความนี้นะคะถ้ามีคำพูดใดทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขออนุญาต เชื้อเชิญแล้วกันนะท่านใดมีประสบการณ์แบบนี้เนาะการสังเกตตัวเองเห็นตัวเองแล้วมันช่วยให้ท่านบรรเทาทุกข์ยังไงก็อยากเชื้อเชิญท่านแบ่งปันกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ